เมื่อมาเยี่ยมเยียนคฤหาสน์ เอส พี ดี พอเข้ามาก็มีโทรศัพท์นาฬิกาและ เฮ้ยพริก และต่อไปคือโซนโต๊ะอาหาร มีพริกได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
ผมว่าบ้านนี้มันเริ่มจะแปลกๆแล้ว มีแต่พริก เท่านั้นยังไม่พอ
เฮ้ย
ตรงแจกันก็มี
โอ้โหสวย มีอะไรวะ เฮ้ย
ผมไม่อยากจะเชื่อสายตา แต่ตอนนี้ผมเริ่มแสบตาแล้ว
เฮ้ย
มันเป็นไปได้ไงพริกอยู่ในแอร์ แม้กระทั่งบันไดแต่ละขั้น
เฮ้ย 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 แล้วก็มีวิวนอกหน้าต่างด้วยนะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย และนี่ก็เป็นโซนห้องนอนนะครับ โว้วดูสิ มีเงินเปล่า เฮ้ย
แม้แต่ใต้หมอนก็มีพริก
โอ้ มีแจกันโคตรสวยอะ มีอะไรวะ เฮ้ย อะไรตรงตัวเนี่ย เฮ้ย
และในที่สุดผมก็เจอ
เธอจะเอาพริกมาทำอะไรเยอะแยะ
ก็จะเอามาทำอาหารไง
ฮะ หมดเนี่ยเลยเหรอ
แต่ไม่เป็นไรเธอชอบผมก็ชอบ
อร่อย